พิมพ์วิภาบัวบุตรเบอร์ พรรคเพื่อไทยเบอร์ พรรคเพื่อไทยเบอร์
อำนาจเจริญที่เคารพรักทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ พิมพ์เด้อค่ะ มื้อนี้ค่ะ มาหาพ่อแม่พี่น้องบ้านเสียวกับบ้านหนองแสง พ่อแม่พี่น้องอบอุ่นหลายค่ะ ให้ความเมตตาและก็ความฮัก พิมพ์ก็บ่แม่นคนอื่นคนไกลเด้อค่ะ พิมพ์วิภาบัวบุตร ลูกหลานหัวตะพาน เบอร์3เด้อค่ะ ฮักๆ ซอยกัน คุ้มกันอ่ะ
เข้าคูหาอย่าลืมเบอร์3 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 ผู้แทนเบอร์3 อำลำอำลำ ผู้แทนเบอร์3 อำลำอำลำ เข้าคูหาอย่าลืมเบอร์
ว่าถ้าให้ดีก็เลือกพิมพ์วิภาทั้งเบิดเลยค่ะ แม่นบ่